สวัสดีลูกเพจทุกทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบหก กันยายนว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเดเบลโวคาวรอบแรก พอยเซนพ่ายกับด้านไบเยิร์นมิวนิกไป ศูนย์ประตูต่อ สี่ ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนัดที่ หก ยูเวนตุสเอาชนะเลเช่ไป หนึ่งประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่ หก ลิวพ่ายกับน่านแรงไป หนึ่งประตูต่อ สอง สรุปตารางคะแนนในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศส อันดับหนึ่งแบสหกนัด สิบสาม แต้ม ตามมาด้วยอันดับสองนีสหกนัด สิบสอง แต้ม อันดับสามปารีสแซงต์แชร์แมงหกนัด สิบเอ็ด แต้ม อันดับสี่โมนาโกหกนัด สิบเอ็ด แต้ม อันดับที่ห้าแรงหกนัด สิบ แต้ม หกสตาร์บุกหกนัด สิบ แต้ม เจ็ดเลออาฟหกนัด เก้า แต้ม แปดมักเซหกนัด เก้า แต้ม เก้า เลนหกนัด แปด แต้ม สิบน้องหกนัด แปด แต้ม สิบเอ็ดลิวหกนัด แปด แต้ม สิบสองเม็ดหกนัด แปด แต้ม สิบสามมงปริเย่หกนัด หก แต้ม สิบสี่ลอริยองหกนัด หก แต้ม สิบห้าโตลูสหกนัด หก แต้ม สิบหกลองหกนัด สี่ แต้ม สิบเจ็ดลียงหกนัด สอง แต้ม และ สิบแปดเกงมงฟูดหกนัด หนึ่ง แต้ม ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลีนัดที่เจ็ด โกเซนซ่าพ่ายกับด้านเคโมนิเซ่หนึ่งประตูต่อสอง เลโคพ่ายฟอรัสปิซาโลหนึ่งประตูต่อสอง อาโคลีเอาชนะเตนาน่าสองประตูต่อศูนย์ เลจีน่าเสมอปีซ่าศูนย์ประตูต่อศูนย์ ชิติโรสเสมอโมเดนาศูนย์ประตูต่อศูนย์ เวเนเซียพ่ายปาเลโมไปหนึ่งประตูต่อสาม และสเปเซียเสมอเบชชาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลีกเดิมฝรั่งเศสนัดที่แปด อาเมียงเสมอยักซิโอศูนย์ประตูต่อศูนย์ บาเตียพ่ายโปเอฟซีหนึ่งประตูต่อสี่ โอแซเอาชนะอันซี่สี่ประตูต่อศูนย์ กองพ่ายเกนนมบอลฟูดหนึ่งประตูต่อสอง วาลองเซียนพ่ายโคงคาโนศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เกงกองเสมอบอกโดศูนย์ประตูต่อศูนย์ ปารีสเอฟซีพ่ายลาวันลัวนะครับไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เถาวันอูเอสพ่ายอองเช่ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และลอแดดเอาชนะทัวร์ไปสองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนัดที่เจ็ด เซบีย่าเอาชนะอามาเรียห้าประตูต่อหนึ่ง และมายองกาเสมอบาร์เซโลนาสองประตูต่อสอง ผลฟุตบอลคาราบาวครับ เมนฟิลด์เสมอปีเตอร์โบโลสองประตูต่อสอง เซาฟอร์ดซิตี้พ่ายเบอร์ลี่ศูนย์ประตูต่อสี่ แบดฟอร์ดพ่ายกับด้านมิดเดิลสโบไปศูนย์ประตูต่อสอง พอร์ตเวลเอาชนะชัตตันยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่ง เอ็กเชเชอร์เอาชนะลูตันทาวไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ อิสวิตเอาชนะวูฟแฮมตันไปสามประตูต่อสอง และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะคริสตัลพาเลซสามประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลสกอตติชลีกครับของ สกอตแลนด์นะครับ รอบ แปด ทีมสุดท้าย คิมานอกพ่ายกับด้านฮาร์ทออฟมิเชเลียนไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบหก กันยายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ